ของวัดจากวัดกรรม บ้านน้องร่วมที่เป็นเอิง มีครอบครัวของสาวกฐิน ซึ่งได้เลี้ยงลูกอ่อนหน่อยพ่อในระดูน้ำ ส่วนวันชัยอายนั่นคือสามีของสาวกฐิน ถึงเวลาบ้านเฮาตกแรงเขาอยากมาแพง วันชัยวาศิลากฐินง่วงไปเหตุงานทักกงกวง สาแล้ว บัดนี้ชีวิตสาวหน้าน้ำตาสาวที่กา ที่เป็นไปจึงได้นั่นขอผู้ทานรับฟัง อีกทานหนึ่งในดีนะพี่น้อง พบพ่อกับสาวกฐินเทิงพระเอกเทิงนางเอกเทิงโตโกงรับผู้เดียวน้อย บัดนี้สมมติหน้าเป็นสาวกฐินพี่น้อง รับหน้าที่ ชีวิตสาวหน้าน้ำตาสาวพิการ และจุดตะกายเล็กเลือ ดุจอายะยิ่งลู อาลุนตกวางส่วนก่อนสอนตาปากยอม เมฆตัดลอยตกมพ้นพ่อปะวิหัง สุริยะเงี้ยงแดงเพียงอาภาคงกัน เสียงละครั้งเก่าว่า เท้าย้อนย้อนดังมุมตา สาวกระถินถึงแต่เศร้า หนึ่งเขาแดงจังหัน อันความทุกข์ยาก ดันจนโต ทนฝันฝ่า ยากยาคนมา เสียงเอา อาลานี สามีเอ้ยจงฟังก่อน บ้านนาดอนเกิดเตียงแรง พืชพันธุ์อากาศเติบ ปาม ผัวนางเอ้ย เมียดีเตือนตั้งแต่เช้า มาจากผู้อยู่น้ำ ผู้อยู่ น้ำ น้องเกีย พี่วัน เธอขึ้นมาแต่จะเศร้าส่งหน้าตาพอสื่นบานเด้อพี่ กฐินเอ้ย ทางบ้านไก่บ้านอื่นเพิ่นอึดเงินอึดคำ ได้ลูกหน่อยเฮากำลังอยู่กำลังกิน ลูกเพิ่นนั้นกำลังเรียน กฐินอ้ายว่าสิเว้ากับกฐินว่าอ้ายสิไปเฮ็ดงานนำหมู่นำพวกกันดอก พี่วัน สองคนเฮาผัวสองผัวเมียนี่ไกลกันนำมือห่างเด้อพี่ มันแม่นแนวอยู่บ่ ที่อ้ายวันใช่นะสิลากฐินกับลูกไปเฮ็ดงานอยู่กรุงกวง กฐิน คันพี่วันบ่ไป มันกับบ่มีเงินมีคำอยู่ใส่หนี้ใส่สิน กฐินสิว่าจังไดลองเจ้าเว้าสู่พี่ฟัง บอกกันนะกฐินเดี๋ยวพี่ไปเฮ็ดงานดีๆเดี๋ยวพี่มีเงินมีคำอยู่น้องลา ฟังคำผัวมาจากว่าที่อันเอา น้องไป ตายบ่รู้ต้นลูกยาย ผัวน้อยย่านผัวไปเมียไม่สน ปล่อยลูกเมียอยู่บ้าน นอนให้กองน้ำตา ไอ้ไปจังสันดอกกระทิง เกือนในเพียงเพียง โอ้น้อวาสนา สวงเอานี่ สีไก่ สีไก่ น้ำตาไหล อาบเกียม ย่านที่ไปจากโลก มีสู่ผู้อื่นซ้อน ผู้อื่นซ้อน น้องพี่ ขอบคุณค่ะ ไอ้ขอสัญญาว่าไว้ว่าถ้าพี่ไปเฮ็ดงานได้ดีแล้วพี่สิฟ้าวกลับบ้านพุ่นดอกกฐิน ไอ้วันจ้า กันจังสันกฐินที่เตรียมเสื้อผ้าไปส่งอ้ายบกส น้องอ้ายเนาะ กฐินเอ้ย ให้เมียฟ้องอยู่ทางบ้านอย่าเฝ้าเปลี่ยนแปลงไป อย่าสมีชายสองมาห่วงเคียงเลี้ยงนาง ให้จงค่อยวันเชเจ้าเราวันสีมือเตา แต่เงินคำเสียเรียบร้อยอ้ายมีสิโง่โกงรถเตาขึ้นเก็บกระเป๋าเสียผายอ้ายสนองลาเอ้ย
โอ้พี่เต้ยเข้าความเว้ย โอ้ มี
เตรียมกระเป๋าเสียผ้าส่งอายอายเด้อโอ้คนละคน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  โอ้คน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 ภาษาป่าเดือลายวนผ่าน ก่อนฉันจะฝากฝากให้เธอก่อนฉันจะฝากฝากให้เธอฉันขอเสนอให้เธอว่า
มีฝรั่งเราม่วนหมอลำ
วาสนาอีน้องคนจน สนาอีน้องคนจน พวกอีกมันมีตาสีตนพวกสมมันมีตางามถ้าใจนางมองมาแล้วมันเป็นแต้วอยู่วังใจในและนานวลเป็นนี่นา Thank you welcome to Thailand Music ลาวจ้า happy happy กาบึงหนองโคตรโอเค นั่นละนานั่นไปนายน้องไล่น้องไล่เริ่มตายน้องไล่ thank you โอเคกะ happy น้องไล่น้องไล่เลี้ยงตายพอไล่เรื่องกายภาพมาวกตูมที่ละพูดปานางของนางผู้บางเจ้าให้เยียบไปถึงจากไกลหัวใจมามันผูกสัมพันธ์รักกับเดียวอย่าไปเที่ยวแค่นี้หน่อย นอนของอยู่ อยู่ทางบ้าน ผู้ฟังเอ๋ยสามสี่เดือนเกิดง่ายกลายปีเสือกับพลผ่าน วันใช้ออกจากบ้านความรู้สึกสู่เปลี่ยนไป เก็บเงินค้ำกองได้ว่าสิไว้ขึ้นกาว กับถิ่นเมียผู้ค่อยอยู่บ้านเก็บปวดเราข้องถ่ายอยู่เฮือน เรื่องสู่เป็นฟังมันกระถินเอ้ย สามสี่เดือนเกิดง่ายกายปีเสือกระบนฟ้า นับตั้งแต่ผัวไปจากบ้าน หลายเดือนแล้วว่าโอ้ย นอนยามคืนกับฝันบดี ฝัน ป่าตังเก เห็นแต่แนวบดีฝันลาย ผัวนางเอ้ย นับมือวันบ่เห็น หน้า จอมองมา บ่เห็น ตา ลา ที่พ่อไปเห็นงานคือบ่กลับบ้านลูก ข้าวสารเนาะกระเบิดกินแล้วตัวลูก โอ้ยเนาะ จดหมายหรือไปรษณีย์ก็บ่มี กันจังสันละกระถินที่เตรียมกระเป๋าเสื้อผ้า ฝากลูกกับฝากหลานลูกสร้างไงไปกับยาย สิตามหาพี่วันสนุก แม่ กฐินนะขอฝากลูกผู้ใหญ่คนเด้อแม่เด้อผู้เรียนอนุบาล บักหลาสุดที่ลูกสิหอบเป็นลูก แม่ ขั้นกฐินไปบอดจอดไปถึง ให้แม่ก้อยเพิ่งเขาเพิ่งผ้า เขาวัดเขาว่าเด้อแม่เด้อ
หลานางเอ้ย คันมึงไปหอดกรุงเทพแล้วมึงก็อย่าลืมเด้อลูกเด้อ
แม่นยังแม่
ซื้อแนวกินแซ่บๆมาให้แม่กินนะลูก
แม่ แม่อย่าเว้าจังสันจังสีคันได้เห็นกฐินจะพาอวยขึ้นมาสะดอกแม่ เตรียมกระเป๋าเทียบทาง แม่อยู่บ้านรักษาเนื้อรักษาตัวเด้อแม่เด้อ กราบอำลา เจ้าอี ก็สิไปสู่กับลูกดอกแม่ ตามหาไอ้วันเสียกฐินพอเสียที่กลับขึ้นบ้าน
แม่นางเอ้ย โอ้ น้ำตาไหลลงเก็บ ปัดไก่เจ้า เกียง
แม่ เจ้าเบิ่งเจ้ากองเด้อแม่เด้อ
เดือนในเดือน เพียนเธอ อันบุญนำฟ้า วาสนา จะอยู่ แต่เทียนน้อยโอ ปีละ เก้า เยี่ยเมียเอ้ย น้องเมีย กฐินเอ้ย มึงอย่าห้องอย่าไห้ มึงไม่ได้ไปตายเลยมึงไปน้ำหาผัวมึงนี่กฐิน
แม่ ไปเข้านี่จากกฐินจะได้กลับมาแล้วบอ แม่ บอกพ่อกำนันนี่เด้อนี่สินขาด กฐินตามหาไอ้มันใช่พอ กฐินที่กลับมาใส่นี่ใส่สิน
เอาไปไปล่ะไป อย่าห้องอย่าไห้อย่าเฮลูก ไปดีมีใจ ส่วนแม่ผู้กองอยู่ทางบ้านกับที่คอยจ่าคือเก่า ล่ะเอ้ย รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อกฐินเด้อ
แม่ แม่คือกันเด้อแม่เด้อ คุณไปรักษาเด้อแม่
เอาอย่าเป็นห่วงแม่ทละเขาน้ำหลวงพ่อแม่กับมีอยู่ ไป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  พี่น้องเอ้ย ชีวิตสาวหน้านำตาสาวพิการที่เป็นไปยังไงแท้ บัดนี้หันมาจากทางกลับทางเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่ง พ่อกฐินตัดสินใจเมื่อหอดบขสหมอชิดเสียงบ่อยประกาศข่าว ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่เดินทางมาจาก ขอนแก่นหมอชิด ตอนนี้รถโดยสารสิ้นระยะทางที่หมอชิดแล้ว ผู้โดยสารโปรดทราบก่อนท่านจะลงดูจากรถกรุณาดูสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยด้วย
เอา นี่มันเมือง กรุงเทพต้นนี่แหม มีผู้จากวิวันบ่เนาะเนาะ แถวตลาดใหญ่แถวเนี่ย พี่วัน เห็นอายบอกว่าไม่เห็นงานแถวนี้ ทางนี้แม่แล้วก็ว่าไม่เห็น เห็นผัวของหนูบ่จ้า บ่เอา สิลองข้ามสะพานลอยไปฟังบนบนกันเนาะ โอ้ย โอ้ยคนก็อย่างสะพานลอยก็ข้ามมาเลย โอ้ยอย่างละลงไปนี่แหละแม่เนาะ ไปไปไปลูกไป
ผู้ฟังเอ้ย อนิจจังกรรมจักศาสตร์บ่อนกี่ตั้งแต่เก่าสาวกฐิน เสียงบุคคลตะโกนห้องเสียงรถต่ำบอกกันซอยพี่น้อง ซอยแน่ซอยแน่รถต่ำคุณ
โอ้ย
พ่อมาหึงซกเตือ สาวกฐินนั้นได้ตาบอดเบียงทางศูนย์พิการเพิ่นเอามาเลี้ยงส่ง ตามหาผัวซื้อวันชัยได้ยินข่าวว่าเป็นเจ้าของตลาดแห่งหนึ่งซะแล้วพี่น้องเอ้ย นาง นี่แหละตลาดยิ่งใหญ่คือตลาดบึงหนองโพดของเฮาขอนแก่น ได้ยินข่าวว่าผัวเจ้ามาเห็นงานอยู่ตรงนี้ว่าแม่นหรือ เจ้าอยู่ตรงนี้ห้ามหนีและอย่าคิดหนี เข้าใจบ่
ผู้ข่าวบ่ขอยังหลายดอกค่ะท่านให้คุ้ม ขอแก่ผู้ข่าเห็นผัวผู้ข่าวก็ดีใจแล้ว โอ้ย ลูกหลาน มีอยู่น้ำ